สบายก็ยังไม่ พอเข้าถึงสบายไม่ถึงก็สองสบาย
เออ
แต่คลองหวาดก็มีช่วงล้างบ้านที่ชอบไปออกตรงส่วนมากด้วยนะอุ้ยแกล้างบ้านแล้ววันอาทิตย์แต่ทุกคนแบบล้างบ้านวันอาทิตย์วันจันทร์เนี่ยล้างบ้านหมดแล้วแล้วก็น้ำมาแล้วมาเร็วมากของที่เรามาจากกระเดา
แล้วแล้วมันมาหลายรอบนะเที่ยวนี้นะ
มันใช่มันมาแค่มีสองรอบใช่ไหมอืม ก็มาอยู่
มันมีแบบว่าเหมือนกับจะหยุดหยุดจะลงแล้วแล้วก็มันมาพัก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 มาเลย
ที่มันแบบช่วงไหนที่เขาบอกว่าเรียนบอมมาฝนตกเยอะที่
ก็คือยี่ ยี่สิบห้าคืนยี่ห้าไหม
มันก็
คืนยี่ห้าหรือคืนยี่หกอ่ะ
ไอเรียนบอมที่มาตอนก่อนที่แก้มลิงนะคะมันก็ประมาณคืนวันศุกร์มั้ยวันผัดวันศุกร์ฝนตกใช่ไหมคะ แล้วก็ ก็น้ำไหลแต่มันมันก็ลงแต่ว่าที่แช่เนี่ยคือ
ที่มันหนักอยู่นะคือยี่สิบเอ็ดใช่ไหมพี่ไปฝั่งนู้นนะปิ่นปิ่นหมดแล้ววันวันศุกร์ไงพี่ไปแล้วก็แล้วก็เสาร์อาทิตย์อ่ะ
เสาร์อาทิตย์
วันเสาร์อะดูมันซาซาบอกว่ามันจะลดลงแต่พอวันอาทิตย์อ่ะพอเย็นอ่ะพอค่ำอ่ะมันเริ่มตกแล้วพี่วันจันทร์อ่ะพี่ไปถึงอ่ะมันไปไม่ได้ทางขาด
อ่าใช่ใช่
แล้วพี่ก็ หักหัวกลับเพราะว่าเขาบอกว่าไปไม่ได้น้ำน้ำน้ำเกือบถึงเอวเลยแล้วรถเก๋งอ่ะไปไม่ได้เขาบอกพี่ก็เลยกลับบอกมาเราก็คาดว่าคงจะ สักวันหนึ่งยี่สิบสี่ใช่ไหมตอนนั้นวันจันทร์พอวันจันทร์เสร็จพอวันอังคารอุ้ยมันยังตกต่อเนื่องยี่สิบสี่ยี่สิบสี่แล้วยี่สิบห้าเอายี่สิบห้าก็ยังตกอีก ก็เลยก็เลยไปไม่ได้ก็ถามถาม ขนส่งถามอะไรเงี้ยนะทางทางหลวงอะไรเงี้ยบอกว่าทางเส้นทางนั้นไป ทางจะไปยะลาไปเส้นทางไหนได้บ้างเขาบอกอุ้ยน้ำท่วมตลอดสายเลยฮะงดเดินทางเขาก็บอกแบบนี้เอาโอ้ไปไม่ได้อีกก็เลยหยุดจันทร์อังคารแล้วพุธแล้วใช่ไหมแล้วก็พอวันพอยี่สิบหกอ่ะนั่นน่ะรอบที่สี่อ่ะที่น้ำเข้าบ้านอ่ะเพราะรอบที่สี่อ่ะคือเข้าบ้าน เข้าบ้านสักตีสองได้อ่ะตีสองได้เราก็ยังเล่นเกมอยู่เลยแต่ว่าตอนนั้นที่รู้แล้วว่าพ่อมันเริ่มเข้าในห้องน้ำแล้วมันเริ่มไปพ่อในห้องน้ำมันมันดันมาแล้วใช่แต่ว่าน้ำมันใส
อ่าอ่ามันมันมันดัน
แล้วก็พอเห็นแล้วเอาแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วเราก็ไปเอาเก้าอี้พาดบนก็เพราะว่าที่บ้านเนี่ยท่วมแต่ท่วมไม่เยอะประมาณสิบเซนอะประมาณตาตุ่มอะไรเงี้ยเออก็แต่ว่าช่วงนี้น้ำเยอะเราก็คาดว่ามันต้องสูงกว่านั้นหน่อยนะแต่ว่าเออมันก็ไม่มีอะไรที่จะนั้นแล้วก็ พี่ก็ขึ้นไปนอนปกติเลยพอสักตีสองได้ลูกไปบอกว่ามามันเข้าห้องกลางแล้วนะบอกเออโอเคใช่มาดูพอตอนเช้ามันก็ลง พอตอนเช้าบี้ก็เออถูถูพื้นเรียบร้อยเลยเราน้ำฝนมา
อ๋อ
ก็ไม่มีน้ำขังเราก็เลยเอาน้ำฝนมาอาบซักผ้าแล้วพอพอพอหลังจากนั้นใช่ไหมฝนมันหยุดแล้วน้ำประปายังไม่ไหล
อ่า
แล้วโอ๊ยแล้วเราจะอยู่ไงวะเนี่ยน้ำน้ำก็หมดแล้ว
แล้วเขาประกาศบอกว่าจะไหลตอนประมาณเป็นช่วงสองเวลานะคะ
บ่าย เออก็ไม่ไหลก็ไม่ไหลแล้วก็
มีเช้าไม่ไหลแล้วมันหลอกเราตอน
ใช่แล้วก็มาบอกว่าจะไหลบ่ายบ่ายโมงก่อนแล้วเราบอกว่าประมาณบ่ายบ่ายของวันเนี้ยพอบ่ายวันนี้ปั๊บไม่ไหลบอกว่าเป็นพรุ่งนี้พอพรุ่งนี้พอถึงพรุ่งนี้ก็ไม่ไหลจนบอกว่าจะจะไหลประมาณสองทุ่มครึ่งพอสองทุ่มครึ่งก็ไม่ไหลแล้วแจ้งมาอีกทีก็คือจะจ่ายน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์ในวันที่สามพุธที่สาม
ห้าโมงถึงสองทุ่ม เอ๊ะบอกว่า
แต่ว่ามาวันที่สอง
เขาบอกว่าเสาร์อาทิตย์อะเอฟได้วันเสาร์วันค่ะเต็มแท้งได้กดเขาออกห้าโมงครึ่งถึงสองทุ่มอยู่บ้านได้หมดแล้วก็มันบอกว่าจริงๆอ่ะเพราะว่าเขาจะแบ่งเป็นนะไม่ค่ะสงขลาปล่อยน้ำหมดเลยแล้วใครก็ตามที่มีแท้งก็สูบหมดเพราะว่าสงขลาบอกว่าเขาจะปล่อยน้ำถูกของเขาหมดเลยใครก็ดูดได้ดูดเอาจนมันมันก็เลยแบบไม่ยอมจ่ายเพราะวันนั้นมันหมดเลยมีความความไม่ คือเขาควรจะพูดให้เหมือนที่ลงออนไลน์นะคะแต่พอสักพักเปลี่ยนไปไอเราก็แบบเออก็ใช้ไปนะแต่ช่วงนั้นแบบ
ใช่แล้วของแล้วของพี่เพิ่งปล่อยเมื่อวาน มันอาจจะปล่อยกลางคืนแหละประมาณอื่นเขาบอกว่าปล่อยน้ำไหลแล้วนะแต่พี่เข้าไปดูไลน์อ่ะทีนี้คือเราตื่นมาตอนเช้าแล้วเราไปเปิดเออน้ำมันไหลแล้วอ่ะ แต่ว่าเขาบอกว่ามันไหลมาตั้งแต่ประมาณเกือบห้าทุ่มอ่ะ
อาบน้ำบ้านเดียวกันค่ะก็ไหลห้าทุ่ม
เกือบห้าทุ่มของ
เปิดน้ำบ้านไอ้ไปวันนอนดึก
เกือบห้าทุ่มของวันจันทร์ใช่ไหมห้าทุ่มของวันจันทร์แต่ว่าแต่ว่าพี่
ใช่ค่ะและนอนเดียวกัน
นอนแล้วไงนอนแล้วไปอาบน้ำบ้านคนอื่นเรียบร้อยแล้วก็คือนอนแล้วนอนเสร็จแล้วก็พอมาเปิดน้ำตอนเช้าพี่พี่บอกว่ามาลองเปิดน้ำดูแต่น้ำไหลหรือยังพอไปเปิดเออมันไหลแล้วมันไหลออกมาใสแจ๋วเลยนะเมื่อวานอ่ะ
ใช่
แล้วก็ใสแจ๋วเลยแล้วก็ไหลๆแบบเอื่อยๆแต่พอวันนี้ตอนเช้าอ่ะเอามันหยุดไหล
อ
มันหืยุดไหลแล้วก็แล้วก็พอสายหน่อยเอามันไหลมันไหลแต่ว่าเป็นน้ำน้ำขุ่นๆออกแดงๆ
ม
เออแล้วก็แล้วก็ แล้วก็พอ
โอ้
พอสักพักหนึ่งสายๆนะพี่บอกว่าเออมันไหลแล้วมันไหลแล้วหมักก็เลยนั้นแล้วได้เลยล้างบ้านตอนแรกไม่กล้าล้าง
จริงๆเพราะว่านี้จะน้ำไหลมันจะเป็นไม้ปกติก็ไม่เหมือนกัน
ไม่เพราะว่าพี่ก็บอกว่าแท้งที่มันอยู่ชั้นสอง
ได้พี่เป็นอย่างนี้
หรือว่ามีชั้นสองแล้วมันจะนั่นเออว่ามันต่ำแล้วแล้วมันมันขึ้นไม่ได้แต่พอพอเราเปิดปั๊มน้ำอ่ะน้ำมันจะขุ่นน้ำขุ่นมันจะมาแรงดันอาจจะแทงมันด้วยแหละ
ใช่พี่ รอบนี้นี่กะว่า แทงน้ำมีผลแล้วตอนแรกพี่ว่าพันสองน่าจะพอนะไปแล้วบ้านพี่หนูก็เบอร์มีแทงแล้วไม่เอาละเบอร์รู้เรื่องนะ
นี่ก็เลยว่าต้องใส่ต้องเปลี่ยนแท้งใหญ่
นี่กี่ลิตรครับ
ของพี่เอฟอะพันสองร้อยลิตร ของพี่พี่อาร์พี่บอกแล้วว่าเธออย่าอาบน้ำนะพี่อาร์คนที่ชอบเปิดน้ำไม่ยอมปิดน้ำคือเขาอาบแต่ไม่ยอมปิดอาบแต่ถึงปิดนะพี่ว่าเธอนะไม่น้ำเราบ้านเราเยอะสองคนเองเป็นไงล่ะตอนมีน้ำออกพี่นี่บ่นทุกวัน
มันหยุดยาวนะหยุดเป็นสิบวัน
ใช่
ผมใช้ตั้งสามวันพันลิตรทั้งสามคน
เห็นไหมพี่อาบพันสองอ่ะสองวันก็อาบ
<laughs>
แล้วก็ แล้วพอน้ำไม่มีนะก็เลยให้นางผมตักน้ำฝนนะคะใส่แท้ง นางลองเพราะพี่ไปทำงานให้นางลองใส่แท้ง เขาสามคนพันลิตรอยู่ได้สามวันเราพันสองสองวัน
มีมีคน มีคนบอกว่ามีมีเพื่อนเนี่ยเขาบอกว่าเขาใช้อะไรไม่รู้แล้วก็แล้วก็เหมือนกับเราลองน้ำฝนใช่ไหมแล้วเราก็ดูดจากเนี้ยไปลงแท้งเลย
ตอนตอนแรกอะก็เขา
ไดโว่เขาใช้ไดโว่ไหม
ชอบชอบในความที่ว่าผมเพิ่งรู้เมื่อวานเองว่าน้ำไม่ไหล เพิ่งรู้ตอนน้ำหมดแทงแล้ว โคตรปั๊บเลย
เขาไม่อาบน้ำเหมือนเธอไงที่เปิดแช่อยู่ก็สามคนเธอที่เปิดน้ำที่บอกพี่เหรียญด้วย
ไม่จริงนะ
โอ้โห shower ดู shower
จริงนะพี่ก็ไม่รู้นะที่น้ำประปาไม่ไหลมาสองสามวันแล้วอะไม่รู้เพราะว่าเรายังใช้ได้อยู่แล้วก็น้องข้างบ้านก็บอกว่าน้าเหรียญน้ำน้ำไม่ไหลใช่เปล่าคะแล้วก็บอกว่าไม่นะก็เห็นบ้านน้าเหรียญก็ไหลอยู่แล้วน้าอีทบอกว่าที่ไหลอยู่มันคืออยู่ในแท้งนั่นแหละแล้วก็
น้ำ
ผมก็คิดแบบนี้เหมือนกัน
บอกว่าเออแต่ว่ามันไหลช้า
เพื่อนผมอ่ะบอกว่าสอ เขาตัดน้ำผมก็คิดว่าเฉพาะสอกับในเมืองที่ท่วม
อืม
มันตัดหมด
อืม
ผมก็บอกบ้านกู
เลย
ไม่เพราะว่า
ปกตินะ
เออเนี่ยคิดตรงเนี้ย
ไม่เพราะว่าประปาเราอะประปาเราอะมันขึ้นอยู่กับประปาหาดใหญ่ประปาสงขลาตอนนี้ตอนนี้เนี่ยเนี่ยแถวแถวสารเพชรอะเนี่ยเขาทำเรื่องขอขอให้ ให้เราอะผลิตน้ำประปาเองไม่ต้องรอน้ำสำรองจากหาดใหญ่เพราะว่าเวลาเขาท่วมทุกทีเราจะเดือดร้อน
ใช่เพราะ
จริงๆมันได้มีซักผ้าไงนี่นี่คือไม่ใช่เฉพาะหาดใหญ่นะคือสงขลาก็หมดเลยทั้งหมดทั้งจังหวัดอะไปทั้งจังหวัดอะ
คือเข้าใจว่าเออไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่าเนี่ยพอเห็นชัดเลย
อืม
เข้าใจว่าลำบากแต่เราก็น่าจะคุ้นโดย
เพราะว่าเพราะว่าเอ้าสงขลาน่ะคนน้ำท่วมน้อยน้ำท่วมน้อยแต่ว่าไม่มีประปาใช้อ่ะ
พร้อมกัน
อืม
แต่ดีหน่อยว่าขนส่งอะไรยังได้
แต่ว่าดีที่ว่าเราวันไฟไม่ดับไง หรือว่าไม่โดนตัดไฟไง
พี่พี่ผม พอดีบ้านแม่ผมอยู่แยกบิ๊กซีอะ
เออ
แล้ว ในบ้านอ่ะคือคอเลยแล้วก็มันอ่ะลุยน้ำมา วันที่ยี่สิบสี่พี่ผมสองคนแล้วก็เดินจากตรงนั้นแหละจากแถวบ้านพี่พี่ปันหลิง
อ่า
ออกมาจนบิ๊กซีแล้วก็มาโบกรถเพื่อมาสงขลา ลำบากมาก
แต่นั้นก็ยังโชคดีนะมีรถรถติดมาเขาเข้าใจแล้วที่บดีผู้ชายนะก็คือ ก็คือเหมือนเหมือนเหมือนไกลแต่ก็โอเคอ่ะดีนะไม่แรงไม่มากหรือแรง
ก็
คือถ้าน้ำแรงเชื่อมากมันมันเหมือนน้ำพอบ้านที่เราสร้างเยอะๆค่ะมันจะมีช่องทำให้น้ำมันวนเกิดบ้านเรื่อยบางที่มันเกิดแตกแบบแก
เป็นเหมือนน้ำวน
น้องบอกน่ากลัวมากอ่ะ
น้ำเชี่ยว แล้วแล้วหมอหมอ หมอที่โรงพยาบาลพี่ใช่ไหมเขาไลฟ์สดอะนะ
อาม
เขาไลฟ์สดอะคือเขาเขาอะ เขาก็อยู่แถวบิ๊กน่าจะน่าจะหมู่บ้านแถวบิ๊กซีแหละบ้านจันทร์แถวแถวนั้นแหละแล้วเขาออกมา เพราะตอนนั้นเขาบอกว่าน้ำมันมันแบบยังลุยได้อะน้ำแบบประมาณน่องประมาณขาอะไรเงี้ยแล้วก็ออกมาซื้อของ ประมาณแป๊บเดียวนะแล้วน้ำมันขึ้นไงพอน้ำมันขึ้นกลับเข้าไม่ได้เขาก็ลุยน้ำเขาบอกเนี่ยผมลุยน้ำอยู่สองสองสามชั่วโมงแล้วยังไม่ถึงบ้านคือตอนนี้ในซอยที่จะเข้าบ้านเขาว่ามันมีเข้าได้หลายทางใช่ไหมเขาบอกน้ำเชี่ยวหมดเลยเขาบอกว่าไปไม่ได้น้ำเชี่ยว น้ำเชี่ยวแล้วเขาก็ไลฟ์จนเขาบอกว่าเนี่ยถ้ามีเรือมารับเขาแล้วพาเขาไปส่งบ้านได้นะเขาโอนให้ทันทีเลยห้าพัน ก็ยังไม่มีความสุขเลยนะเขาเป็นคนเสียเลย
อันนี้
เป็น
เขาตอนเนี้ยนี่เพิ่งดูค่ะเพราะเขาบอกว่าหมอเขาบอกว่าเนี่ยพอเริ่มแบบว่าเขาตาม
คือนะ ให้ตาม
เขาก็เลยไม่ช่วยคุณลุงแล้วเขาช่วยแม่เขาเดินทางอ่าเนี่ยเขาเลยเอามาก่อน
เอาเอา
ก็มีเรือ
อืม เพราะว่าคนที่
ไม่นี่เขาเรียกหมอนะเขานั้นเลยเขามีเรือผ่านนะเขาเรียกเรือว่าน้องๆไปรับไปไหมไปส่งได้ไหมแล้วคนเรือมันบอกไม่มันจะกลับบ้านแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นเรือแบบของชาวบ้านอะไรไม่ใช่หน่วยราชการ
เออมันมี บางคนเขาจะรู้ตัวเขาจะมีเรือสำรองตัวเองอะค่ะ
นั่งก่อนนั่งก่อนใจเย็น
อะไรนะ
ฝั่งนู้นยิ้มจังนะ
ไว้ คืออยาก
เนี่ยจากชั้นสอง
อืม
นี่รถ
นี่เราจากไหนไปซอยบ้านตามหรือว่า
เอ่อส่วนบ้านพี่ปาอยู่ข้าง
อ๋อเออพี่จำไม่ได้แต่พี่จะไปร้านพี่ปาตรงนี้
ปลามันอยู่แถวนั้นด้วยเหรอทางไหนด้วยเหรอ
ใช่
บิ๊กซีบิ๊กซีหลังบิ๊กซีไหม
เมืองใหม่หก
อ๋อเมืองใหม่ก็อยู่ประมาณนั้น
ตรงข้ามอะค่ะ
ใหม่นอก
เลย
เออนอก
ใช่
ร้านปาก็ปกติที่ไปด้วย
แล้วพี่ฟังรถรถจมไหม
จมครับช่วงน้ำเชี่ยว
นี่
มันจะหมุน
เออใช่นะมันหมุนหมุนแล้วมันจะพาเรานั่นแหละจมนี่แหละ
เออ เขา ที่บอกเหมือนกัน
แล้วต้องต้องไปเอาข้าวก็คือแม่โตโยต้าเลย
โอ้
แล้วพี่ผมใส่ชูชีพแล้วก็ผูกเชือกแล้วก็เดิน
อืมนี่เพราะว่าก็คนอ่ะยอมเดินสายไฟ
พูดถึงน้ำท่วมแค่นี้คนได้ใช้วิชาเยอะนะ
แม่ แม่ลุยน้ำไม่ได้
บางคนนั้น
มันมีคนไม่ลุยอ่ะก็เดี๋ยวเราไฟมันอย่างเรื่อง
นอนบน นอนบนกล่องโฟมอ่ะข้ามข้ามแบบหมู่บ้านมันมีสองฝั่งใช่ไหมพอน้ำท่วมทางกลางแล้วเขาก็ข้ามไปหมู่หมู่เนี้ยเอาของไปส่งกันอ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่ เหมือนจะให้เด็กๆเนี่ยค่ะบางคนอ่ะ แข็งแรงกว่า
พวกที่แบบเขาจะแข็งแรงแล้วเขาก็มีแผ่นรองอะไรเงี้ยแล้วเขาก็นั้นไปแล้วก็
นี่นี่คือนี่คือรอบแรกครับ
โอ
แล้วก็รอบหลัง้รอบหลังนี่คือปลั๊กไฟจม
โอ้โหเยอะจริงมากมากเลย
ที่บ้านก็มีสำรองเลยค่ะก็สั่งเข้าไปเอาเอา เอา
อืมอืม
คนบอกว่าลืม เพราะช่วงสมัยเมื่อระเบิดนี้ด้วยค่ะเขาไม่ได้ฝาก
ก็เวลาเดินลุยน้ำน่ากลัวนะ
ตอนเนี้ย ตอนเนี้ย เขตแปดมันถอยไฟที่ทุกที่เลยค่ะเพราะว่าพอเขาเริ่มถอยอ้อตกลงไประเบิดตรงนั้นอ้อระเบิดตรงนี้เนาะเขาก็บอกว่า เพราะว่าก็ชาวบ้านบางคนก็ไม่รู้จักเขาอย่างเงี้ยบ้านที่แบบฝากฝาก
เสียบต่อจากสายตรงกันก็มี
เพราะว่าเหมือนบ้านที่บ้านที่บ้านที่ ก็ไปฟังเลยนะ ที่ที่ของไฟฟ้าที่เขา เออ รถไฟก็เลยไม่มีอะไรเท่าไหร่ อืม ภาพเขายังไม่มี
ผิด มีน้ำ อยู่ได้นะพี่ สี่ห้าวันอยู่ได้ไม่ไม่ต้องจับมือโทรศัพท์นี่ มีผมนั้นถ้ากลับบ้านนะ ที่นานอยู่ที่ โทรศัพท์นะตั้งเลยพี่
แต่ดีนะมันก็แบบ
อุ้มเดี๋ยวคู่พี่ตีให้แบงค์
ดูแล้วมันก็กลับไปสู่สภาพนะ
ได้ คุยเงี้ยใช่ไหม
คือถ้าคือมันจริงๆมันมีอะไรให้ทำให้ทำเยอะนะคะแต่ว่าพอ
อยู่บ้านนะ
พอเราอย่างเงี้ยแล้วเรื่องลูกมันก็ยากเลยที่ว่าน้ำท่วมมันก็เลยกลัวพี่สั่งทุกลูกคือเป็นพอเขาเขาเลือกที่ยังอยู่แถว ไอ้คลองเตยนะคะ น้ำน้ำในประกาศชะล่าใจอุ้ยน้ำมาแค่นี้ไม่มายังไงก็ไม่คลองไอ้นวลแก้วไม่ท่วมน้ำนู่นนี่ตอนมามาเร็วมากแล้วก็เลยของทำหลานสองขวบกับสามขวบแล้วผู้หญิงอีกผัวเขาก็ไม่อยู่คือบอกว่าอยู่นาราแล้วมาไม่ได้ค่ะแล้วก็คือที่บ้านมีผู้หญิงหมดเลยนะคะก็เลยเป็นห่วงก็เลยแบบสามคืน ไม่มีใครมาช่วยพี่นี่แชร์แล้วแชร์อีก
เราไม่ได้ฟังนิทานเลยเหรอ
แล้วพอสุดท้ายสิ่งที่สิ่งที่โอเคแล้วก็ที่เหมือนกันก็คือ ลูกประหลัดแต่ว่าเขาโอเคเขาสองเขาลูกเขาสองเดือนค่ะ
ก่อน
ใช่บ้านติดกันเยอะเลยเนี่ยคือความโกรธและลูกประหลัดที่ออกไปดูกระแสมีคนแชร์นะคะพี่นี่กวนตีนข้างบ้านนี้ค่ะก็ด้วยค่ะลูกอันนี้ค่ะคือเด็กอ่อนสองคนเหมือนกันแล้วผู้หญิงกับคนแก่พี่ไม่ว่านะถ้าทิ้งทิ้งย่ามันก็ได้ให้แม่มันกับลูกมันไปก็ได้ไม่มาเดี๋ยวผมมาครับโตของนี้ก่อนแล้วพี่มาเลยคือถ้าไม่มาช่วยเลยพี่จะไม่ว่าแต่ว่าช่วยได้บ้านนึงแต่บ้านพี่ติดกันเลยผมไม่ช่วยอ่าพอรู้ว่าก็ โอเคตัวประหลัดไม่ได้มานะแต่ประหลัดทำไงติด่ต่อได้มาช่วยได้ไงคะ
พี พี่อีท พี่อีทพี่เหรียญนะครับแล้วก็อาร์มกับพี่เอฟนะเดี๋ยวหลังคู่นี้นะโอเค
โอ้พี่ก็เลยแบบ
ผมไปตอนน้ำลด
ฉันแชร์
แก้วมันรถตีลังกาอยู่
ใช่คือมาแบบคือน่ากลัวคือเขาบอกว่ามาเขาก็คือก็เส้นสายแหละเพราะว่าน้องมุกก็เป็นอย่างนี้เยอะคือทุกอย่างแต่ว่าผมว่านะ